ขับขี่ปลอดภัย งดใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ การพิมพ์ข้อความหรือกดหมายเลขโทรศัพท์ในขณะที่ขับขี่จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงถึง 23 เท่า เนื่องจากต้องละสายตาออกจากเส้นทางเฉลี่ย 4.6 วินาที ซึ่งระหว่างที่ละสายตานั้นจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา อีกทั้งยังส่งผลต่อปฏิกิริยาในการหยุดรถให้ช้ากว่าปกติ รวมถึงยังมีความเป็นไปได้ที่จะขับรถออกนอกเส้นทาง ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยผู้ขับขี่จึงไม่ควรพิมพ์ข้อความ หรือกดหมายเลขโทรศัพท์ในขณะที่ขับขี่ หรือทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทำให้เสียสมาธิขณะขับขี่ โดยเฉพาะที่ต้องใช้สายตาในการจดจ้อง เพราะส่งผลต่อการบังคับพวงมาลัย การใช้ความเร็ว การมองเห็นป้ายจราจร รวมทั้งการเหยียบเบรก หากเกิดเหตุฉุกเฉิน จะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงที ขับขี่ปลอดภัยไปกับ GPS DiStar นะ